เราสองคนนะคะเป็นตัวแทนจาก EasyNet นะคะ บริษัท EasyNet ของเรานะคะเป็นผู้ให้บริการด้านอินเทอร์เน็ตและ Wi-Fi แก่หอพัก อพาร์ตเมนต์ โรงแรม โรงเรียนแบบครบวงจรค่ะ ครบวงจรในที่นี้คือเราทำตั้งแต่ออกแบบระบบ นะคะ ให้ออกแบบระบบ ตามแปลนของหอพักคุณลูกค้าได้เลย เพื่อให้ Wi-Fi มันครอบคลุมแล้วก็ให้ได้สัญญาณที่ดีที่สุด ออกแบบระบบแล้วก็เป็นผู้ลงทุนด้านอุปกรณ์ให้ด้วย รวมไปถึงเอ่อเรารับดูแลระบบอินเทอร์เน็ตภายในหอพักให้กับเอ่อทุกท่านนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ EasyNet เราถ้าคุณลูกค้าอยากจะติดอินเทอร์เน็ต หรือว่าเปลี่ยนตัวเราเตอร์อินเทอร์เน็ตใหม่ทั้งอาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างอาคารหนึ่งมีอยู่ สี่ห้า ชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าอินเทอร์เน็ตเอ่อถ้าเราเตอร์ตัวหนึ่งบางทีต่อตัวราคาค่อนข้างสูงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าลงทุนเองติดติดหมดเองคุณลูกค้าอาจจะต้องใช้เงินเป็นก้อน อันตรงเนี้ยคุยกับ EasyNet เราได้ EasyNet เราก็สามารถเป็นผู้ลงทุน ซื้อเอ่อซื้อเราเตอร์ซื้อ เอ พี ตามจำนวนหอพักคุณลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าได้ก่อนด้วยเอ่อแล้วก็รวมไปถึงเอ่อรูปแบบการ login ค่ะที่หมายบอกข้างต้น อยากได้รูปแบบการ login แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับเอ่อลูกค้าที่เข้ามาพักเป็นรายวัน หรือเป็นรายเดือนหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ ค่ะ แล้วก็อันนี้อีก Product หนึ่งนะคะที่หมายอยากจะแนะนำก็คือเอ่อเป็น Easy Box นะคะ ตัว Easy Box อะค่ะจะเป็นฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะคะเอ่ออัจฉริยะที่สามารถ integrate เข้ากับระบบบริหารจัดการของอพาร์ตเมนต์โรงแรม หรือว่าระบบ พี เอ็ม เอส ค่ะ คือเอ่อความสามารถของเจ้า Easy Box เนี่ยคือเอ่อคุณลูกค้าสามารถออกแบบ การการ login การจัดการได้ออกแบบเอ่อรูปแบบหน้า login อะไรเงี้ยค่ะ อย่างที่หมายบอก แล้วก็รวมไปถึงการควบคุมแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตด้วย แล้วก็การจำกัดความเร็วของอินเทอร์เน็ตประมาณนี้ค่ะ ซึ่ง ตรงเนี้ย เจ้าตัว EasyBox เขาก็ไม่ได้ทำได้แค่นี้ คือเจ้าตัว EasyBox เนี่ยค่ะสามารถช่วยคุณเจ้าของหอพักอพาร์ตเมนต์หรือว่าโรงแรมเนี่ยค่ะเก็บ log file ค่ะ หรือว่าประวัติการใช้งานอินเทอร์เน็ตสำหรับผู้เข้าพักได้ด้วย ให้ถูกต้องตามกฎหมายพรบคอม หรือว่า พี ดี พี เอ นั่นเองค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่ใหม่อยากจะแนะนำก็คือเอ่อตัว Wi-Fi Hotspot ค่ะ ซึ่งตัว Wi-Fi Hotspot เนี่ยอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับเอ่อ ร้านอาหารคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ต้องการให้มีจุดบริการ Wi-Fi ที่แบบว่า เอ่อขอโทษนะคะ ที่เป็น ขอโทษค่ะเอ่อ มันจะเหมาะสำหรับเออร้านอาหารร้านคาเฟ่อะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ เหมาะสำหรับพื้นที่scope ที่ไม่ได้ใหญ่มากเท่ากับหอพักอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยค่ะ ตรงนี้ EasyNet เราก็มีมี Product ตัวนี้อยู่เหมือนกันสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่มีร้านอาหารคาเฟ่ของตัวเองสนใจนะคะ ค่ะ อย่างที่บอกค่ะเราเรามีระบบ Data Center ก็ถ้าลูกค้าสนใจที่จะติดตั้งอินเทอร์เน็ตกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถเก็บ log file ให้ได้ log file ของเอ่อ ผู้เข้าพักของลูกค้าก็คือจะอยู่จะอยู่ Data Center กับทางเรานี่แหละค่ะ ถ้าตำรวจอยากเรียกดูหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ก็สามารถผ่านทาง EasyNet ได้เลยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ อย่างที่บอกค่ะ ใหม่บอกไว้ไว้ข้างต้นว่าเราเป็นผู้ลงทุนให้ก่อน ก็ เราก็จะมีสต็อกสินค้าเอาไว้ตลอด เอาไว้สำหรับแบบว่า เออขายลูกค้าหรือว่าออกให้ก่อนลงทุนให้ก่อนติดตั้งให้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ อันนี้รวมไปถึงเรารับติดตั้งให้ด้วยค่ะ ก็ หน้างานสะอาดเรียบร้อยแน่นอน อันนี้การันตีได้จากเออประสบการณ์ของช่างที่เออเขาติดตั้งแล้วก็ทำงานกับ EasyNet เนี่ยมากว่า สิบห้า ปีแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของเอ่อ activity ค่ะ จริงๆ EasyNet เราเราก็ทำเอ่อ ซี เอส อาร์ ด้วยคือในแต่ละปีเราก็จะมีออกพบปะเอ่อลูกค้าของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปีหนึ่งหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งช่วงนี้ก็จะกลับมาทำอีกรอบ เพราะว่าห่างหายไป สอง ปีเนื่องจากโควิดประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ด้วยความที่ เราเนี่ยเป็นผู้ให้บริการด้านอินเทอร์เน็ตมา มากกว่า สิบห้า ปีนะคะทำให้บริษัท EasyNet เราเนี่ยได้รับความไว้วางใจจากโรงแรมชั้นนำหลาย ๆ ที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น วูดแลนด์นะคะ ดุสิตธานี แมนดาริน บาราคูด้า เซนทารานะคะ เป็นต้นแล้วก็ล่าสุดก็คือร้านอาหารนาลาค่ะ ค่ะ แล้วก็ อันนี้สุดท้ายแล้วนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะภายในงานนี้ภายในวันนี้นะคะ ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นติดตั้งระบบนะคะ หรือว่าดูแลระบบอะไรเราลดทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ฟรีกล้องวงจรปิด สอง จุดนะคะ กล้องวงจรปิดก็ติดตรงหน้าทางเข้าตรงทางเดินหรือตรงออฟฟิศก็ได้ค่ะ ก็จะมีผลโปรโมชั่นเนี่ยจะมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมนี้นะคะค่ะ ก็ มี ผู้ฟังท่านไหนมีคำถามอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ค่ะ ถ้าไม่มีก็ใหม่ขอฝาก EasyNet ไว้ด้วยนะคะ บูธของเรานะคะ ออกประตูตรงนี้ไปค่ะ ตรงไปจะเจอเลยค่ะ โลโก้ EasyNet ใหญ่ๆ แล้วก็ สามารถปรึกษากับเซลล์ทุกท่านได้เลยนะคะ เซลล์ก็จะใส่เสื้อสีเหมือนใหม่เลยค่ะ สีแดงค่ะ ก็อยู่ตรงนั้น สี่ห้า ท่านก็ขอฝาก EasyNet ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ